สวัสดีครับ วันนี้ผมมาอัปเดตนะครับแบรนด์ Denim Error นะครับกางเกงที่ใช้แข่งขันในรายการ Indigo Invitational นะครับ ตัวนี้น้ำหนักผ้า 17 ออนซ์นะครับ สี Indigo X Cobalt ใส่มาถึงเดือนที่ 11 แล้วนะครับเหลืออีก 1 เดือนก็ จะจบการแข่งขันรายการนี้นะครับ ตัวนี้ซักไป 2 ครั้งนะครับ ซักมือ 1 ครั้งแล้วก็ซักเครื่องไป 1 ครั้งนะครับ ซักมือก็แปรงนิดๆหน่อยๆนะครับ ไม่ได้ซักหนักนะครับ เพราะว่าเกิดว่าแปรงเยอะๆผมคิดว่าสีมันน่าจะซีดกว่านี้นะ อันนี้สี ยังไม่ค่อย หมายถึงว่าซักไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่นะก็จะเห็นสีเหลืองๆสีของฝุ่น ยังมีอยู่นะครับ ถ้าเฟดมันเป็นสีฟ้านะครับ เหมือนผ้าด้านในมันน่าจะผมคิดว่ามันน่าจะเด่นมากกว่านี้นะครับ แต่ว่าเฟดมัน ไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะครับ ใส่ เดือนที่ 4 ที่ 5 ยังไม่ค่อยเห็นชัดเท่าไหร่เลยนะครับ ความแตกต่างยังแทบจะมองไม่เห็น เนี่ยถ้าสีมันเป็นเหมือนด้ายอย่างเงี้ยนะครับ ด้ายที่มันขาดเนี่ย ผมว่ามันน่าจะสวยนะน่าจะเห็นชัดกว่านี้ ตัวนี้ผมไม่ได้กะว่าจะเข้ารอบนะครับ ก็ร่วมสนุกไปอย่างนั้นนะครับ พอให้มีแบรนด์ไทย อยู่ในการแข่งขัน ของระดับนานาชาตินะครับ แบรนด์ไทยแข่งเยอะอยู่นะครับ ของไทยเยอะอยู่หลายตัวนะครับ เฟดก็ได้ประมาณนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวปีหน้าก็จะร่วมสนุกอีก จนกว่าเราจะเข้ารอบลึกๆนะครับ ปีนี้คิดว่าไม่น่าจะติดนะ ไม่เป็นไรครับร่วมสนุกกัน ก็สนุกนะครับ มีอะไรดีกว่าไม่มีอะไรทำ ปกติเราก็ใส่ในชีวิตประจำวันอยู่แล้วนะครับกางเกงยีน ตัวนี้มันเกี่ยวตะปูนะครับ ที่เห็นมันขาดตรงด้านหลังนี่ผมเกี่ยวของมันเกี่ยวตะปู ก็เลยต้องปะนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณครับเปื่อยหมดแล้วนะครับผ้า นี่ขนาดซักน้อยๆนะครับ ขอบคุณครับ